คือบีชาลานันชาลาแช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 กาชาลา like it I like it เฮ้ยเมื่อกี้บุมร้องอะไรออกไปอะครับคุณผู้ชม จริงๆบุมไม่ได้บ้าน้องๆเกาหลีเลยนะครับเมื่อกี้แค่แบบจำเขามาครับนึกออกปะครับ แล้ววันนี้บุมก็ถูกบังคับมาดูคอนเสิร์ตนะครับไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรเลยที่แสดงว่าบุมเป็นคนบ้าเกาหลีจริงนะครับไม่เห็นมีเลยเห็นปะครับคุณผู้ชมโอเคครับบุมว่าคุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าตัวตอนนี้เนี่ยในงานจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวบุมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันครับไป โอเคนะครับ อุ้ย เปิดเบรกก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนวันนี้บูมแคสซิโอเปียนะครับ ไม่ใช่พีเนี่ยเดี๋ยวจะงงนะครับ เพราะว่าเราเริ่มใกล้เข้างานมาเรื่อยๆนะครับ คนดูจะสับสนได้นะครับ ตอนนี้บูมอยู่ที่ด้านหน้าใกล้สุดๆของงานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าไงนะ หน้างานเป็นหน้างานที่เล็กๆแหละ แต่ว่าแฟนคลับอบอุ่นมากนะครับ อบอวลไปด้วยความรักของไทยเมโลดี้นะฮะ แต่ว่าเราก็สามารถตะลุยกันได้ครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนแรกนี้นะฮะเป็นกาแฟโบราณนะครับจากโรงแรม Imperial Queen Park นะครับเมื่อวานนะครับที่บูมไปตะลุยงานแถลงมานะครับเขาก็มีกาแฟต้อนรับนะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีขนมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็มองเห็นกันนะครับว่าขนมจะต้องจ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนเริ่มน้อยแล้วบูมก็จะหยิบแล้ววิ่งไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะอดดูคอนเสิร์ตนะครับคุณผู้ชมเราไปกันต่อครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นบรรดาแฟนคลับที่นั่งกันอยู่นะครับ มองกันสิครับน่ารักกันมากมายนะฮะบางคนอยากใกล้ประตูมากก็นั่งพื้นเอานะครับผมนะฮะและตอนนี้นะครับเรามาถึงบูธของทีมงานกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบูธลงทะเบียนสื่อมวลชนนะครับคุณผู้ชมว่า มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นสื่อเจ้าไหนมาอยากจะเข้ามาสัมภาษณ์ในเพลงอาจจะเข้ามาไม่ใช่สัมภาษณ์สิเข้ามาถ่ายบรรยากาศในเพลงแรกเพลงที่ 2 ว่าศิลปินนี้หน้าตาเป็นยังไงเป๊ะไหมเพื่อไปเสนอข่าวให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็มาลงทะเบียนที่บูธนี้ครับแต่บูมเนี่ยไม่ได้มาลงทะเบียนที่บูธนี้นะครับบูมเข้าข้างหลังครับเพราะว่าบูมแค่บอกว่าบูมเป็น artist นะครับพีเนียลก็เข้าได้เลยครับผมเป๊ะมากครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนะครับตรงนี้นะฮะเป็น <coughs> ร้านอาหารครับผม The Bibimbap นะฮะ เรียกได้ว่าแจ่มมากๆครับ เป็นร้านอาหารเกาหลีนะฮะ ที่ขออนุญาตครับพิธีกรสะดุดครับ เป็นอะไรที่ เห็นแล้วก็รู้สึกอยากได้นะครับ ทั้งขวดน้ำทั้งโปสเตอร์เลยนะครับ พอจะกรุณาได้ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> อยากให้แนะนำนิดนึงได้ไหมครับว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารเกี่ยวกับอะไรยังไงครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะเป็นของเราเป็นร้านอาหารเกาหลีนะคะ
ครับผมทราบแล้วครับขอบคุณมาก
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขายอะไรบ้างอะไร
ก็ที่ร้านเราจะเป็นอาหารเกาหลีที่จะเป็นบิบิมบับ
ครับผม
ค่ะแต่คือใช่เป็นข้าวยำเกาหลีแต่ว่าในที่ร้านเนี่ยจะมีอาหารอื่นๆด้วยที่ เป็นต้นตำรับเลยเพราะว่าเรามีเชฟที่มาจากเกาหลี
อ่าฮะ อ่ะชื่อร้านก็เป็นบิบิมบับแล้ว
ใช่
ต้องพูดถึงบิบิมบับหน่อยมันเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อบิบิมบับคือถ้าพูดแล้วคือมันจะเป็นข้าวยำ
ครับผม
ที่มีหน้าเป็นทั้งผักแล้วก็เนื้อก็คือค่อนข้างที่จะเป็นอาหารที่รักสุขภาพคนรักสุขภาพจะชอบมากค่ะแล้วก็ที่เด็ดของที่ร้านเราคือจะมีซอส
อ๋อ ครับผม
โคชูจังที่จะ
ว้าว
เพิ่มรสชาติคือเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านจริงๆ
ยอดเยี่ยม
ค่ะ
แล้วพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าถ้าเกิดอยากรับประทานไปร้านยังไงอย่างไรครับ
อ๋อ ตอนนี้ร้านเรามีอยู่ 5 สาขานะคะ ก็คือสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดก็เป็นสาขาสยามพารากอนนะคะ แล้วก็จะมีที่สุขุมวิท 24 สุขุมวิท 31 สาขาพัทยา แล้วก็เมกะบางนาค่ะ
ก็ถ้าเกิดอยากได้ B2B นะฮะเป็นพรีเซนเตอร์ร้านนะครับไม่ต้องลำบากครับหน้าตาคล้ายๆกันอยู่ตรงนี้ครับพีเนียลนะครับเวอร์ชันปากคลองตลาดครับผมจ้างได้ฟรีนะครับไม่คิดค่าตัวเลยแน่นอนครับผม <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผม อะไรนะครับ
รับน้ำฟรี
เอารับแน่นอนครับคุณผู้ชมครับขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ โอเคนะฮะตามคอนเซปต์อันเป็นตำนานของรายการเรานะครับต้องมีการสัมภาษณ์ fanboy ที่หน้าตาดีที่สุดในภพภูมินะครับผมแล้วก็มีเพื่อนเขามาด้วยนะครับเป็น fangirl นะฮะอยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นใครแล้วก็เมนใครครับ
ชื่อโอ่งเมนมินฮยอก
ชื่อโอ่ง
ชื่อแจงเมมินฮยอกค่ะ
โอ้โหนะฮะแปลว่าเขาจับคู่ tag team กันมาเลยทีเดียวนะฮะทำไมถึงรัก B2B ครับผม
เพราะเป็น B2B
โอ้โหตอบได้เก๋มากลับบ้านนะคุณผู้ชมครับ <laughs> อ่ะขอให้ผลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ก็ร้องเพลงเพราะแล้วก็หล่อ
รอโอเคนะฮะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับอาจจะขี้อายนิดนึงนะฮะแล้วทำไมถึงชอบมินฮยอกครับผมว่าวงนี้เนี่ยทุกคนก็เรียกได้ว่า ร้องเพลงเก่งนะฮะเต้นเก่งแรปเก่งอะไรทุกคนได้หมดแหละอยากจะถามว่าทำไมมินฮยอกถึงมาแรงแซงโค้งทั้งสองคนเลย
ตรงสเปคพอดี
ตรงสเปคพอดี เป๊ะเวอร์ มา
หล่อน่ารักและก็กีฬาเก่ง
กีฬาเก่งนะฮะเจ๋งมากครับโอเคแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ B2B เนี่ยให้ความสำคัญกับประเทศไทยพอสมควรเลยนะคือมาหาไทยเมโลดี้บ่อยพอสมควรแม้จะมาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็มานะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่
ดังนิดนึง
ได้เป็นเมโลดี้อ่ะคือเขาก็ให้ความสนใจอ่ะ
ดีใจมากดีใจเหมือนกัน
ดังนิดนึง นะฮะอ่ะสุดท้ายสมมุติว่ามินฮยอกนะฮะกำลังอยู่บนจอนี่เลยนะครับกำลังเปิดซิกแพคอยู่เลยนะฮะนะฮะแล้วบอกว่าเธอมีอะไรอยากจะพูดกับฉันบ้างนะสมมติมินฮยอกเธอมีอะไรอยากจะพูดกับฉันบ้างช่วยบอกนิดนึงโอเค มาเลย
รักนะ
โอ้ my god ลักซ์นะ
รักสุด
yeah อ่ะนอกจากพูดเนื่องจากสองคนนี้เนี่ยพูดสั้นจะให้อีก3คำคนละ3คำ
I love you.
yeah
ๆเลิฟมินยอก
yeah โอเคครับเรียกได้ว่าซึ้งแซ่บเวอร์นะฮะก็อยากจะขอขอบคุณน้องๆสองคนมากขอให้ฟินในคอนเสิร์ตมินฮยอกกระโดดลงมาเพื่อเปิดหน้าท้องใส่เลยทีเดียวนะครับโอเคโชคดีครับขอบคุณมากครับไปตะลุยกันต่อครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมบูมอยู่ข้างๆกับสองสาวนะฮะที่เป็นสาวๆของ BTOB เลยนะครับเป็น ที่รักในอนาคตของ BTOB นะฮะที่จะร่วมชีวิตไปด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ น้องสองคนเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะ
โอ้ตายแล้วเป็นเครื่องแบบยูนิฟอร์มนะฮะโอเคครับอยากจะขอให้แนะนำตัวนิดนึงแล้วก็บอกว่าเป็นเมนใครอะไรยังไงครับ
ชื่อนีนค่ะเมนมินฮยอกค่ะ
ชื่อการ์ตูนค่ะเมนพีเนียลค่ะ
โอ้ยน้องเป็นเมนพี่ใช่ไหมขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โหเขินมากๆเลยอยากให้พูดนิดนึงครับว่าทำไมถึงรัก BTOB เอาทั้งวงนะพูดถึงทั้งวงก่อน
เพราะว่าเป็นวงที่แบบขี้เล่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลยอะค่ะ
เป็นกันเองเหมือนกันค่ะ
เป็นกันเองอะไรอย่างนี้แล้วทำไมถึงรักเมนคนนี้
ไม่แบบเห็นครั้งแรกก็ชอบเลยอะค่ะ
อ๋อมันเป็นพรหมลิขิตแบบ เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตไว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ประมาณนั้นค่ะเหมือนกัน
ประมาณเดียวกันให้ข้อมูลพี่ได้เยอะมากจริงๆนะครับผม อยากให้บอกนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เขาก็ BTOB นี้ก็ มาไทยถือว่าก็ไม่ได้ห่างมากนะมาบ่อยพอสมควรนะอยากถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่เขาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับแฟนๆชาวไทยเมโลดี้ไทยทีเดียวเชียว
ดีใจมากเลยค่ะที่แบบใส่ใจแฟนคลับขนาดนี้ค่ะ
ประทับใจมากค่ะทำให้แบบยิ่งชอบเข้าไปอีกกว่าเดิมอีก
และสำหรับวันนี้เรามีความเตรียมพร้อมอะไรบ้างเราเตรียมพร้อมอะไรกับตัวเองมาบ้างสำหรับการ ตะลุยคอนเสิร์ต
วันนี้เยอะมากค่ะเตรียม prop มาเยอะมาก
โชว์อันนั้นแน่ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ
พีเนียล
โอ้โหพีเนียลอุ้ยพีเนียลจริงๆเหรอ
ค่ะ
ตกใจมากเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นพีเนียลที่ใส่กระเป๋ามาแล้วนะครับนะโอเคณจุดนี้ถือของมาด้วยให้อยากให้พูดนิดนึงถึงศิลปินที่ตัวเองรักนะฮะคุณมินฮยอก นะแล้วก็คุณพีเนียลอยากจะให้พูดใส่จอไปเลยสมมติเขามองอยู่ตรงนี้ครับมองอยู่ตรงนี้เลย Hi พีเนียล Hi มินฮยอกโอเคให้พูดเลยครับจ้อง
ก็บอกว่าขอบคุณมากค่ะที่มาไทยบ่อยขนาดนี้แล้วก็ใส่ใจแฟนคลับขนาดนี้ค่ะ
น้ำตาจะไหลนะครับ
Love you ค่ะโอป้า
Hi พี่เนียว Hi โอเคเราต้องขอขอบคุณน้องทุกคนมากนะครับแล้วก็ขอให้ฟินกับคอนเสิร์ตนะฮะขอให้ได้เป็นผู้โชคดีเขาลงมาจับมือนะฮะอุ้มขึ้นเวทีไปเลย
ได้แล้วได้ไฮทันค่ะ
อ้าวได้ high touch อ้าวเย้เย้ธรรมดาที่ไหนละ high touch เนี่ยเดี๋ยวเตรียมมือล้างมือยังลูก
มีโลชั่นด้วยค่ะ
ล้างมือเตรียมโลชั่นไปแล้วหนูต้องล้างไว้เยอะๆนะลูกเพราะพอหนูจับมือเสร็จปุ๊บหนูจะไม่ล้างมือไปอีก2 สัปดาห์น่าเนนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับสองคนนี้ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องลากันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะตะลุยหน้าคอนของเราครับบูมพาทุกคนไป ฟินเต็มอิ่มนะครับกับบรรยากาศหน้าคอนของ BTOB ในวันนี้นะครับเรียกว่าปาร์ตี้นะฮะปาร์ตี้ของ BTOB ในวันนี้นะครับเรียกว่าทุกคนก็น่าจะได้รับความสนุกสนานได้รับบรรยากาศหน้าคอนไปบ้างในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมยังไงตอนนี้บูมก็ต้องขอตัวไปฟินกับ BTOB ก่อนนะครับใช่ไหมพีเนียลฝาแฝดนะฮะขอตัวไปฟินกับฝาแฝดของบูมก่อนนะครับผมยังไงก็ให้ทุกคนนะครับถ้าเกิดรักตะลุยหน้าคอนแล้วก็คิดถึงหน้าของบูมแคสซิโอเปียนะฮะก็อยากจะให้ติดตามกันทาง YouTube นะครับ Zozo Channel นะครับวันนี้บูมแคสซิโอเปียยินดีที่ได้รับใช้ทุกคนนะครับขอตัวไปตะลุยในคอนก่อนนะครับสวัสดีครับ
어두운 늪을 지나 습기 찬 이 밤에 음산한 기운들만 이곳에 가득해. 널 잡은 낭만은 날 보고 비웃지. 날 잡을 수 없어. 생명의 소리들은 숨죽이고 있어. 타락한 영혼들은 비명을 지르고 날 막을 순 없지.